เฮ้ยทุกคน
อุ้ย เนี่ยมามาแล้ว
เฮ้ยทุกคน
เฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
เอาไงดีวะนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดูพฤติกรรมกัน
มันถือมีดเลยทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยมันท้องคาถาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันท้องกันตาทุกคน
เฮ้ยเอาไงดีวะ
จะมาไปแล้วพื้ทำอะไรอะ
เฮ้ยหยุดนะ
หยุดนะ คิดจะทำอะไรก็พูดพวกมา หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยทุกคนไม่รู้
หยุดนะลุง
ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน มันเรียกบริวารมาทุกคน
มีบริวารแล้ว
น่าจะเป็นบริวารมันเพื่อน
ทุกคน
ระวังระวังคืนนี้มันมันมีบริวารมันมาด้วยนะทุกคน
เฮ้ย มันท่องคาถาเรียกบริวารมันมาทุกคน
หยุดนะ
เฮ้ยหยุด
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนันท้าพิสูจน์นะทุกคนก็วันนี้ผมก็จะกลับมานั่งห้างสมิงนะครับทุกคนที่เจอสมิงแก่นะทุกคนก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะทุกคนได้พาเพื่อนวัดมาอีกครั้งนะทุกคน
ครับสวัสดีครับผมชื่อวัดนะครับผม
ก็ทุกคนครับคืนนี้ก็ผมไม่รู้ว่าสมิงจะออกมาไหมทุกคนก็คืนนี้ผมมากับเพื่อนวัดสองคนนะทุกคนพี่แฟรงค์แล้วพี่เชนแล้วก็พี่ดูก็ติดธุระนะทุกคนเพราะมากับผมไม่ได้เข้าไปถ่ายคลิปที่อื่นนะทุกคนก็วันนี้ก็ผมก็จะมาพิสูจน์สองคนนะทุกคนสถานที่ที่ผม จะมานั่งนะทุกคนมันติด ป่าช้าด้วยนะทุกคนที่ผมเคยมาทำไว้กับพี่แฟรงค์แล้วก็พี่เชนนะทุกคนก็คืนนี้ผมจะกลับมานั่งอีกครั้งว่าจะเจอสมิงแก่ตัวนั้นอีกไหมทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยทุกคน ก่อนนี้นะครับทุกคน
ก็
ผมกับเพื่อนวัดก็
ครับ ผมก็เคยมาก็ได้
ได้ขึ้นห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน
นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
ตอนนี้บรรยากาศในป่าในป่าช้าที่ ผมได้มาทำห้างนี้ เงียบสงบมากทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าคืนนี้สมิงแก่ตัวนั้นจะออกมาไหมทุกคน ผมก็จะนั่ง บนห้างเงียบๆนะทุกคนจะไม่พูดเลยนะทุกคน ตอนนี้ตุ๊กแกป่าก็ได้ทัก
แกครับทุกคน ทุกคนทุกคน
เฮ้ย มาพอดี
มันมีตัวอะไรวิ่งมา
เงียบเงียบเงียบ อุ้ย ใครวะทุกคน
อุ้ย
อุ้ย
พอพอพอ มันมีคน
ใช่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 เงียบเงียบ
มันมีคนทำอะไรสักอย่าง
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
ได้ยินไหมนะ
มาได้เสียงทุกคน ได้ยินได้ยินเพื่อน ไม่รู้เสียงมาจากทางไหนทุกคน เงียบมากทุกคนในป่าตอนนี้ มีแค่ผมก็ได้ยินเสียง น่าจะเป็นสมิงแก่นะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะออกมาทางไหนทุกคน ผมก็จะนั่งบนห้างนั่นแหละทุกคน คืนนี้ผมจะไม่รีบลงไปจากห้างนะทุกคน ผมกลัวว่าผมจะโดนทำร้ายนะครับ
กูจะเป็นอันตรายต่อพวกเรา
ใช่เกิดเกิดอะไรขึ้นเราจะได้เอาตัวรอดนะทุกคน ตอนนี้ก็มาแต่เสียงนะครับ ใครเสียงเดินเลยวะทุกคน
มีเสียงเดิน เหมือนมีเสียงเดินครับทุกคน
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
มีเสียงอะไรวะ
มาได้แล้ว ใครครับ
เย็นนะ อย่าเพิ่งทัก เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน ทุกคนทุกคน สมิงแกทุกคน
ให้ทุกคนเห็นไหมทุกคน
ทุกคนเห็นไหม สมิงแกตัวนี้แหละทุกคน มีวิชาอาคมที่แกร่งกล้ามากทุกคน เออพึ่ง เออพึ่ง
เฮ้ยทุกคน
อุ้ย เนี่ยมามาแล้ว
เฮ้ยทุกคน
ทุกคน
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดูพฤติกรรมกัน
มันถือมีดเลยทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยมันท้องคาถาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันท้องกันตาทุกคน
เฮ้ยเอาไงดีวะ
ทำไมไปแล้วพื้ทำอะไรอะ
เฮ้ยหยุดนะ
หยุดนะ คิดจะทำอะไรก็พูดพวกมา หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยทุกคนไม่รู้ว่ามันทำอะไรทุกคน
หยุดนะลุง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน มันเรียกบริวารมาทุกคน
มีบริวารแล้ว
น่าจะเป็นบริวารมันเพื่อน
ทุกคน
ระวังระวังคืนนี้มันมันมีบริวารมันมาด้วยนะทุกคน
มันท่องคาถาเรียกบริวารมันมาทุกคน
หยุดนะ
เฮ้ยหยุด
หยุด คิดจะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน มันบริวารนะ ตัวนี้มันดุร้ายนะ
ใช่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนมันดุจริงๆนะทุกคน เฮ้ย
หยุดนะ คิดจะมาทำทำร้ายพวกเราเหรอ คืนนี้ทุกคน ผมก็ไม่ได้เอาหนังติ๊กลงอาคมด้วยนะทุกคน
ใช่
ถ้าผมเอาหนังติ๊กอาคมลง มาด้วยนะทุกคนมีหวังสมิงตัวนี้บาดเจ็บแน่ทุกคน
แต่เราไม่ได้เอาอะไรมาเลย
ใช่เพื่อนๆ หรือว่าคืนนี้เราไม่ต้องรีบลงจากห้างหรอก รอดู
ใช่ใช่
สังเกตพฤติกรรมมันว่าคืนนี้มันจะ
เฮ้ย
มาทำอะไรกับพวกเราอุ้ย
เฮ้ยมันจะ มันจะเพื่อน เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนทุกคนมันท่องกันถ่ายแล้วทุกคน
ทุกคนทุกคน นี่นี่มันท้องเลยทุกคน
ในข้างดีในในข้างเออชุกชุกท่ออ่ะหรอทุกคน
เฮ้ยทุกคน
ทุกคนมันทำให้
เฮ้ย
ข้างก็เดิมทุกคน
ทุกคน
ทุกคนเหมือน เหมือนมันท่องคาถาให้ให้สมิงตัวนี้ข้างก็เดิมนะทุกคน
เฮ้ย ไอ้ข้าง
บริวารมันนี่ ร้ายมากทุกคน
เฮ้ย
หยุดนะ หยุด
ทุกคนมัน
คน ตอนนี้ผมคิดอะไรไม่ออกเลยนะทุกคน
ใช่
ผมจะลงจากห้างผมก็ไม่กล้าลงนะทุกคน ยังไงลงไปก็เสร็จมันแน่ทุกคน
ใช่คือ
ฮามากวยบ้าไหม
คือเรา ไม่กล้าลงเลยอะ
เฮ้ย
เนี่ย
กูที่โกบเวบดิ
นี่ทุกคน
ทุกคนตอนนี้
ทำไมมันหาย เฮ้ย
หุย
Hello
โลบา
Hello
เยโลเกบา
เฮ้ยลุงเขาสั่งให้เรียกลง
Hello
เยโลบา
ไปครับทุกคน
Hello บาโนนายโกซี
เฮ้ย
Hello
โลเกบาทุกคนมันเรียกผมลงนะไม่ลง
Hello
ยังไงก็ไม่ลงเด็ดขาด
Hello
มันจะให้พวกผมลงไปนะครับ
ไม่ลง
Hello โม
มันบอก
เยโลบา
ถ้าพวกผมไปลง
เนาะ
มันจะ
เฮ้ยทุกคน
เอามีดฟันผมพวกผมนะครับผม
ทุกคน อุ้ยเฮ้ยมันฟันต้นไม้ว่ะทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหยุดนะหยุด
เฮ้ยหยุด
หยุดนะเฮ้ย
เฮ้ยทุกคน มันจะ พังห้าง
ใช่ทุกคนมันจะพังห้างพวกเรานะ
มันจะเอาพวกผมลงไปให้ได้เลยทุกคน แต่พวกผมไม่ลงไปเด็ดขาด
แต่มิงแกตัวนี้มันมีบริวารมาด้วยนะทุกคน
ใช่เลย
ไม่รู้มันจะทำอะไรกับพวกเราทุกคนคืนนี้
วันนี้มันจะทำอะไรต่อ
ชิโนดาอุตมูดิโซนาโกโนทอบ่
วันนี้
บ้ามาจากโกโนวะ ทุกคนได้ท่องคาถาอีกแล้วทุกคน
เฮ้ยโทษ
ไม่รู้มันกำลังเรียกบริวารมาอีกแล้วทุกคน
ท้องแล้วทุกคน ท้องคาถา
มันเรียกให้ผมลงไปไม่ได้ทุกคน หยุดนะลุงหยุดนะ หยุดนะ คิดจะทำอะไรก็พวกผมอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเรียก
ทุกคน
มันเรียกบริวารมาอีกแล้ว
บริวารมาออกมาแล้วทุกคน
เรียกไม้แล้วทุกคน เฮ้ยหยุด
หยุดนะ
เฮ้ย
เราไม่คิดจะมาต่อสู้นะเราแค่มาพิสูจน์ให้พี่พีเอฟ เอฟ ซี ได้รู้ว่า
ใช่
ยังมีสมิงอยู่อีกไหมบริเวณเนี้ย เราไม่จะไม่คิดมาทำร้ายเลย
เราไม่คิดว่ามันยังจะมีอีก
ใช่เพื่อนรัก หยุด ทุกคนตอนนี้เขาได้ท่องคาถาอีกแล้วทุกคน สมิงค้างมากทุกคนตอนเนี้ย
ใช่ ตรงนี้มันน่าจะดุร้ายมาก
เหมือน ใช่ทุกคนเหมือนลุงเขาท่องก็ เหมือนเขา เหมือน ยังไงก็ไม่รู้ทุกคนผมก็บอกไม่ถูกนะตอนนี้ทุกคน ผมก็เริ่มกลัวหมดแล้วทุกคน
ใช่
ของดีก็ไม่ได้เอามาด้วยทุกคน หนังติ๊กอาคมก็ไม่ได้เอามานะครับ หยุดนะ หยุด
ลงไปก็ลงไปไม่ได้เพราะเราไม่ได้อะไรติดตัวมาเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ถ้าเราลงไปเราก็เสร็จมันแน่
เห็นมันแน่เพื่อนว่า เราต้องรอรอให้สถานการณ์เงียบลงก่อนค่อยลงไป
ใช่ ขึ้นเป็นแบบนี้เราไม่กล้าลงไปแน่นอน
นี่นกี้กวยบเวบอ
นี่ทุกคน
บริวารมัน เฮี้ยนมากทุกคน ตอนนี้ผมกลัวมากทุกคน
เพื่อน
ผมไม่กล้าลงออกจากห้างเลยนะทุกคน ไม่กล้าสบตามันเท่าไหร่ด้วยทุกคน ตอนนี้ผมอยู่บนห้างเงียบๆไว้ก่อนทุกคน เกิดทื่อดอกฮามากกว่าบ่ขี่กันโล ขี่กินเล่นนะลอกขี่นี่
เฮ้ย
ทุกคนทุกคน ทุกคน
ทุกคนมันไปแล้วทุกคน ไม่รู้มันจะไปไหนอะทุกคน
ทุกคน เอาไงดีเพื่อนวัด เอาไงดีเพื่อน
แต่ว่าเรารีบลงไปจากห้างดีกว่า
ใช่
ก่อนที่มันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่เพื่อน ทุกคนครับตอนนี้ผมกับเพื่อนวัดต้องรีบลงจากห้างก่อนนะทุกคน
ใช่เพื่อน
ทุกคนครับตอนนี้ผมกับเพื่อนวัดก็ได้ลงมาจากห้าง
นี่ครับ เราพวกเราก็ได้ลงมาจากห้างแล้วนะครับ
แล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าสมิงตัวนั้นมัน จะออกมาหาเราไหมทุกคน ตอนนี้
ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีตัวนั้นมันไปไหนแล้วนะครับ
ใช่ใช่เพื่อนวัดระวังตัวด้วย ทุกคน ตอนนี้ผมก็ไม่เจอเลยนะทุกคน เงียบมากเพื่อนวัดกลัวเปล่า เราไม่เคยเจอเลยใช่
กลัวดิ ใช่หรอไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยทุกคน
หาท่อบอ
เราก็ไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาด้วยครับ
ใช่ใช่ทุกคนเราไม่ได้เอาแล้วติดตัวไม่ได้เพื่อนวัด ไม่รู้มันจะพวกเฮ้ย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 ทุกคนไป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 เพื่อนวัดไปไป เฮ้ยเฮ้ยหยุดนะไปไปรีบออกจากบ้านดีกว่าไปไปไป
ไปทุกคน
ไปไป ทุกคนครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยครับก็คลิปนี้ก็
ว่าคลิปนี้
ผมต้องรีบพาเพื่อนวัดกับผมรีบออกจากป่ากันก่อนนะครับทุกคน
ติดตาม ด้วย
ก็สวัสดีครับทุกคน